เงือกหรือ Mermaid เป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่งตามความเชื่อนิยายปรัมปราเกี่ยวกับน้ำ โดยเป็นจินตนาการเกี่ยวกับสัตว์น้ำ โดยมากจะเล่ากันว่าเงือกนั้นเป็นสัตว์ครึ่งมนุษย์ มีส่วนครึ่งท่อนบนเป็นคน ส่วนครึ่งท่อนล่างเป็นปลา มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเงือกแพร่หลายไปทั่วโลก ทั้งในทวีปยุโรป เอเชีย และแอฟริกา เงือกมีได้ทั้งเพศหญิงและชาย เรียกว่า merman แม้ตามตำนานจะเล่าว่าพบเห็นเงือกเพศชาย น้อยกว่าเงือกเพศหญิง แต่โดยทั่วไปก็ถือกันว่าทั้งสองเพศอยู่ร่วมกัน บางทีอาจเรียกเงือกชายและหญิงรวมๆกันว่า ชาวเงือก ส่วนเงือกในประเทศไทยถูกกล่าวขานมาตั้งแต่อดีต ผ่านเรื่องราวต่างๆ มากมาย แต่เป็นเงือกที่ได้รับความนิยมและกล่าวขานกันมากที่สุดก็คือ เงือกในวรรณคดีของสุนทรภู่เรื่องพระอภัยมณี ที่นางเงือก เงือกสาว และเงือกตายาย ช่วยพาพระอภัยมณีหนีจากผีเสื้อสมุทรได้จนสำเร็จ และนางเงือกได้เป็นชายาของพระอภัยมณี จนมีโอรสด้วยกันหนึ่งองค์ ชื่อว่าสุดสาคร